คำว่าต่างด้าวพูดเบาๆก็เจ็บ สาวลาวน้อยใจที่ถูกเรียกว่าต่างด้าว คำว่าต่างด้าวพูดเบาๆก็เจ็บ เจ็บจริงไหมคะทุกคนเนาะ กลับสบายดีพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายมุสุขุสุขคนเลยนะคะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับสาวน้อย Channel จ้า มาพี่น้องวันนี้ก็มีเรื่องราวมานำเสนอคือเก่าเช่นเคยนะคะเนาะ อ่ะพอดีว่าไปเจอคลิปคลิปหนึ่งนะคะ จากช่องของ อ่าพี่มุมมองเพื่อนบ้านนะคะเนาะ ขออนุญาต เอามา เล่าต่อในมุมมองของเราเองเนาะ ในฐานะที่เป็นแรงงาน เป็นคนลาวที่มาทำงานในประเทศไทยเหมือนกันเนาะ อ่ะก็จะมี สาวลาวท่านหนึ่งนะคะที่น้อยใจเนาะ เมื่อถูกถามว่าเป็นคนที่ไหน เนาะ ถูกถามว่าเป็นคนที่ไหน อืม ทำไมเป็นแรงงานต่างด้าวถึงแต่งตัวดีจังเลยเนาะประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมี ไปคอมเมนต์ตอบกลับกันว่า มันก็จะมีพวกหนึ่งที่ไม่ทำมาหากินอะไรเลยเนาะ ชอบพูดให้แต่คนอื่นนะคะเนาะ อ่า ในฐานะที่เป็นแรงงานเหมือนกันเนาะ อันนี้ขอตอบในมุมมองของเรานะคะเนาะว่า ถ้าถูกเรียกว่าต่างด้าวหรือถูกเรียกว่าลาวไอลาวเนี่ยรู้สึกยังไง อ่ะอันโดยส่วนตัวแล้วก็รู้สึกเฉยๆเนาะไม่ได้คิดอะไรเลย เพราะว่า เรามาทำงานเรา ในฐานะแรงงาน เราถูกเรียกอย่างนั้นก็ถูกแล้วเนาะ อ่ะ ทำไมถึงรู้สึกเฉยๆอ่ะถ้าทุกคนคนไหนที่ลองไปศึกษา อ่า คำคำนี้อ่ะก็จะรู้เนาะก็จะเข้าใจความหมายเนาะ เพราะว่ามันไม่ใช่คำดูถูกเหยียดหยามอะไรเลยเนาะ คำว่าต่างด้าวเป็น ภาษาราชการของประเทศไทยเนาะเป็นภาษาที่ใช้ในกรณีว่าด้วยเรื่องกฎหมายแรงงานเนาะสำหรับบุคคลที่บุคคลต่างด้าวที่ไม่มีสัญชาติไทยไม่ใช่คำเหยียดหรือคำด่าหรือว่าคำดูถูกอะไรเลยนะคะเนาะ ไปศึกษาดีๆเนาะมันไม่ใช่คำเหยียดคำดูถูกอะไรเลยนะคะเนาะอ่า บุคคลใดก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่สัญชาติไทยไม่ว่าจะเป็นฝรั่งอังกฤษเขมรกัมพูชาอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาในประเทศไทยเราจะถูกเรียกว่าต่างด้าวเนาะถ้าเรามามาในฐานะของแรงงาน เนาะ จะถูกเรียกว่าต่างด้าวถ้าไม่ได้มาทำงานก็จะถูกเรียกว่านักท่องเที่ยวนะคะเนาะไม่ใช่ที่เฉพาะประเทศไทยอย่างเดียวนะคะที่เรียกอย่างนั้นเนาะ ถ้า อ่าไทย คนไทยเนี่ย ไปลาวไปทำงานที่ลาวเราก็สามารถเรียกเขาว่าต่างด้าวได้เหมือนกันนะคะแต่ว่า ในลาวเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเรียกกัน ว่าต่างด้าวอะไรเขาจะเรียกเป็นประเทศประเทศประเทศไปเลยนะคะนะประเทศคนประเทศไทยก็เรียกประเทศไทยคนจีนก็เรียกคนจีน เนาะ เราไม่ค่อยได้ใช้คำว่าต่างด้าวนะคะเนาะ อ่าเพราะฉะนั้นถ้าถูกเรียกต่างด้าวหรือ <laughs> ถูกเรียกว่าลาวไอ้ลาวก็อย่าไปใส่ใจเลยเนาะ มันไม่ใช่คำด่าคำดูถูกอะไรเลยนะคะเนาะคือเรามาทำงานมาหาเงินแล้วก็ทำงานหาเงินไปเถอะเนาะอย่าเก็บมาใส่ใจ อย่าเก็บมาทำให้ปวดหัวเลยนะคะ มันไม่ใช่เรื่องที่น่าน้อยใจอะไรเลยเนาะอ่าถ้าเราไปทำงานอยู่ที่กัมพูชาเขมรเขาก็เรียกเราว่าต่างด้าวเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าภาษาบ้านเขาเรียกว่าอะไรเนาะแต่ถ้าในภาษาของราชการของฝั่งไทยก็คือเรียกต่างด้าวที่ลาวก็เรียกต่างด้าวเหมือนกันนะคะแต่เราไม่ค่อยนิยมเรียกว่าต่างด้าวนิยมเรียกว่าเป็นคนประเทศนั้นๆไปเลยเนาะสำหรับคนที่ยังรู้สึกว่าถูกเรียกอย่างนี้แล้วก็โอ๊ยน้อยใจจังเลยก็อย่าไปคิดมากเลยเนาะมันไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาทำให้ปวดสมองหรือว่าคิดมากเลยเนาะอ่ะแก้ง่ายๆเลยสำหรับคนที่ไม่อยากจะถูกเรียกว่าต่างด้าว ง่ายๆคืออยู่ที่ประเทศตัวเองทำงานอยู่ที่ประเทศตัวเองไม่ต้องออกมาทำงานประเทศอื่นเขาเนาะถ้าคุณออกมาทำงานนอกประเทศปุ๊บประเทศนั้นๆก็จะเรียกคุณว่าต่างด้าวทันทีแต่ไม่ถ้าไม่อยากได้ยินคำนี้ไม่อยากถูกเขาเรียกว่าต่างด้าวก็ทำงานที่บ้านตัวเองไปเนาะแค่นั้นเลยง่ายๆนะคะแนะนำถ้าไม่อยากถูกเรียกว่าต่างด้าวก็อยู่บ้านตัวเองเนาะง่ายที่สุดแล้วพี่น้องอะตอนนั้นก็จะมีประมาณนี้ท่านใดมีความคิดเห็นหรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะคะเนาะอ่าทั้งหมดทั้งมวลพี่น้องที่กล่าวมาผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ